ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ
แบบว่ารื้อนะ ภายในพริบตาเดียวนะ
ทำอะไร
แล้ว
ตั้งดี
ฝนตกแบบนี้เราจะทำยังไง
เข้ามาฝนตก
อยู่ตรงนี้ไปก่อนพอดีเลย โอ้ ก็มันยามมันจะเรื่องฝนตกเนาะ อ่ะ นี่มันอยู่ได้ไง สาระเนาะ
เข้ามาเสริมเหล็กอยู่นี่ดิ
เออ
เอาแค่นั่งกระบะเมือกระเปียกแล้วเนาะ
ขึ้นมาเลยนะน้องนะ รถนะจะเป็นล่างนะ โอ้ย อยากอาบน้ำ
โอ้ย แสงไฟลุกขนาดเลย
ทางญาติของยายพรนะคะ ก็ทำความสะอาดตรงบริเวณที่เราจะทำบ้านเนาะ งานรื้อนี่แบบว่าเร็วดีเนาะ
เร็ว
ไม่เหมือนตอนทำ
เร็วมาก
ก็ช่วยกัน ชาวบ้านช่วยกัน
อะไรก็ เออ ก็สร้างเถอะ ของค่อยมันอยู่ในโทรศัพท์ค่อย
นี่หญ้าครับ หมดฝน
โอ้โห
หญ้าตกแล้วเนาะ
ดีใจมากเลยนี่ เร็วมากมายนี่ เดี๋ยวจะหาคลิปแล้ว
ที่แม่นเฮาฮื้อนี่เนาะ ประมาณ 3 มื้อ 4 มื้อแล้ว รื้อบ้านยายพร ขึ้น
เอานี่ทำไมต้องเจ้าเป็นเส้นแบบนั้น
มันเป็นอย่างนี้มันจะหึงอะไร อีต่อยบอกอยู่ว่ามันเป็นเส้น มันหน้าจอมัน ไรเงินยังไม่เปลี่ยนออก เดินดู นี่เป็นศูนย์สาธิตตลาดบ้านโนนสะอาดนะครับเนี่ย ถ้าฝนตกมา ถ้าเรามาทำบ้านอยู่ตรงนี้ ถ้าฝนตกมาจะได้มาเชื่อมเหล็กอยู่ตรงนี้นะครับ แอนไหนพูดนะครับนี่ แอนไหนนั่งโจบปุ่มอยู่
ลูกโป่งจีปีจากปากเจืองเฟือง
กำลังมองหาอะไรแอนไหน
มองเห็นปลั๊กและรูปลั๊กอยู่ข้างบนนะ
โอ้ หารูปลั๊กไฟ
ใช่ ใช้ไฟประชารัฐไปเลย
แล้วเสี่ยนายจะเป็นคนจ่าย <laughs>
เขานอนอยู่กับอะไร
ทำทุกอย่างขมุกขมิ้นอยู่นะครับ เนี่ย โอ้ เม็ดใหญ่แท้ เม็ดใหญ่เข้ามาเด้อ ฝนตกเด้อ
ถอยเข้านี่นี่
ถอยเข้ามา ถอยเข้ามา ถอยรถเข้ามา นี่ก็พ่อมาต่อยกำลัง พ่อไอเดียกำลังถอยรถเข้ามานะครับ เอาแต่ท้ายเข้ามาได้มั้ง เดี๋ยว เดี๋ยว ถอยเข้ามา เดินหน้าไหม เดินหน้าไหม ฮะ เข้ามา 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 อะไรเนาะ พอละ จอดอาคารนั่นแหละ มันละต่ำ นะครับ อยากไปดู
ไปผ่านมาประตูถูก
อ้าว เดินหน้านิดนึง เนาะ เอาไปเบิ่งก่อน มีแฮงให้ฝนนะ พอดีกระเทิน พอดีเฮาได้เรียนเฮา เขาก็จะเผาขยะ ญาติของยายพรนะครับ กำลังเผาขยะอยู่นะครับ เอฟซี เขาช่วยกันทำความสะอาด วันนี้รื้อบ้านแล้วก็ตัดต้นกล้วยออก เนี่ยครับ ต้นกล้วยที่ตัดออกแล้ว ทีนี้ขยะเขาก็จะเผาทิ้ง โอ้โห ใกล้จะเสร็จแล้วครับ วันพรุ่งนี้ก็จะเอารถแทรกเตอร์หรือรถไถมาปรับหน้าดินตรงนี้ให้มันเสมอกันครับ เอฟซี ดูครับ กองไฟลุกแล้ว เข้าไปไม่ได้นะครับ มันร้อน อุ้ย ฝนก็ ฝนตกแล้ว ตกไม่แรง ตกขี้เกียจออก พากันนั่งจุ่มปูมจุ่มปีมอยู่ครับ FC นั่งจุ่มปูมจุ่มปีมไม่รู้ทำอะไร หลบฝนอยู่ เอาเครื่องลงแล้ว จบคลิปเอา จบคลิป จบคลิปเอา
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ